วันนี้มาเปลี่ยนไส้กรองรอบค่ำนี่ครับ ไส้กรองเซตปี น้ำสนิมแดงครับนี่น้ำสนิมแดงโอ้สกปรกมากเลยครับ จากสีขาวๆนะครับ ทุกคนนี่ครับ จากสีขาวๆกลายเป็นสีนี้ นะฮะอันนี้เป็นตัวที่สอง คาร์บอนแก๊สตอนนี้คาร์บอนบล็อกนะฮะจากขาวๆอันนี้จะเป็นโพสคาร์บอน นะฮะโพสคาร์บอนกรองปรับสภาพน้ำกินน้ำ นี่ฮะผม เป็นเซตปีเลยฮะ นี่ครับ <coughs> นี่ครับ ตัวแดงๆเมื่อกี้จะดูตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่งตัวสีแดงเมื่อกี้ที่เป็นสนิมแดงดักสนิมแดง คาร์บอน ตัวที่สอง คาร์บอนแก๊สตัวนี้จะปรับสภาพน้ำ ดักกลิ่นคลอรีนดัก พวกสารแขวนลอยพวกขี้โคลนอะไรพวกนี้ แล้วก็ขั้นตอนที่3คือตัวนี้คาร์บอนบล็อกจะดักเหมือนกันครับหน้าที่เหมือนกัน คาร์บอนแก๊สนี่จะดับกลิ่นคลอรีน กลิ่นน้ำกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์มาตามน้ำนะฮะ อันนี้จะเป็นคาร์บอนบล็อกดักขี้โคลนนะครับตัวนี้ดักขี้โคลนดัก สาร สนิม โดยละสามไส้นี้จะกรองไม่สะอาด เท่ากับตัวนี้นะครับ ขั้นตอนที่ทำให้น้ำสะอาดคือตัวข้างบน ตัวข้างบนตัวนี้นะครับ นี่ตัวอยู่ในกระบอกตัวนี้ละที่ว่าเป็น membrane จะหลอดสีฟ้าแต่อยู่ข้างในนี้ ข้างในนี้เขาจะทำหน้าที่แยกน้ำครับแยกน้ำครับ น้ำที่เป็นสนิมหินปูนสารอะไรแขวนลอยอะไรมากับน้ำนี่เขาจะแยกออกไปครับ ถ้าน้ำสกปรกมากตัวนี้เขาจะแยกออกไปเป็นน้ำทิ้ง น้ำสะอาดที่อยู่ 0.01 ไมครอนจะลงมาถังนี้ 0.01 นะครับ นี่จะลงมาถังขาวนี้คือน้ำสะอาด นะครับทุกคนอันนี้คือระบบ กรอง 5 ขั้นตอน ระบบกรอง RO 5 ขั้นตอน ระบบ RO 5 ขั้นตอน ก็จะมี ไส้กรอง เซต3ปีก็จะมีมอเตอร์ ปั๊มน้ำช่วยแล้วก็จะมี membrane แล้วก็จะมีโพสคาร์บอนนะครับ โอเคครับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุก ท่าน ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม นะท้ายสุดนี้ก็ขอให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญและ อยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุข สวัสดีมีสุขมีโชคมีลาภ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับสวัสดีครับ